ปามึงโยนมาให้กูเดี๋ยวกูไปปาใส่มันเองเอามาโยนมา
อ้าว
อุ๊ย
อ้าวบายบาย
เดี๋ยว
อาบาท เอ้า
เจ็บใจ คนรักโดนรังแกข้าจะเผาเมืองแปร ให้มันวอดวาย
ก่อนเสียงดังเกิน
กูบอกเลยนะ ใครแกะสลักได้แล้วโยนไม่ได้ ก็
กูไปแล้ว
จะแปลกๆเหมือนกูอ่ะ
มันไปแล้ว เออเพื่อนกูทำอะไรไม่ได้แล้วเพื่อน ระเบิดกูไปแล้ว
อ๋อ
ก็รอรอไม่ต้องไม่ต้องรีหรอก เดี๋ยวกูฆ่าปาเอง
โอเค
เฮ้ยเมื่อกี้จะฆ่ากูได้
แล้วก็คือคนที่เหลือรอดคือชนะไหม
กูคือที่สุดแล้วนะ
ไอ้ฟิวฆ่ามันสู้ๆเพื่อนถึงมันจะเป็นไก่คนละพันแต่กูก็จะสู้ๆ
เฮ้ยทำไมดึงไม่ออก
<laughs> ระวังแปลกๆไอ้ฟิวโยนไอ้ฟิวรีบโยนเลยโยนอย่าโยนมากูสิเออโยนหาตัวเองโอ้ย
เอาแปลกๆมาละฟิวแปลกๆมาละฟิวแปลกๆมาละ
ไอ้ปั๊ม
แปลกมาละฟิว
มันหลุดมือมันหลุดมือ
ไอ้ปั๊ม มึงฆ่ากูได้เออเรียบร้อยไอ้ฟิวแพ้ละไอ้อะไก่ไม่รอดชีวิตเองอะไก่ส่วนเขาเป็นไก่แดงดีอะ
ไก่แดงนี่คือเปื้อนเลือดตัวเองไอ้เหี้ย
เออไก่โง่ไอ้เหี้ย
ไก่แดงอร่อยนะเว้ย
อ้าวระเบิดกูเป็นเหี้ยอ้าวไปละอ้าวอีกละ
อันนี้ไม่ผิดที่เบิร์ดผิดที่มึงเออ
มึงด่ากูเหรอ เมื่อกี้มึงคิดจะฆ่ากูอะระเบิดมาเลยแบบ รับไม่ได้อะฆ่ามึงก่อน กูเห็นไอ้เหี้ยฟิวแกะสลักแบบไอ้เหี้ยนิ้วดีดอะ แกะได้แล้วอ้าวไอ้วะ เอากูตายไอ้เหี้ยปลาแม่ปลาระเบิดใส่ฟิวแล้วมันกระปิวมาหากูไอ้เหี้ย
เหี้ย
เรารอดเรารอดเราจะมือ
ไอ้เหี้ยก็เหี้ย จบเลยสัส
ไอ้เหี้ยเด็กเด็กกระโปรงตายไปคนเดียว
โอ้ยังเหี้ย
เรารอดไอ้ปาล์มเราโหดมากว่ะ เออกูซ้อมก่อนซ้อมโยนก่อน
ซ้อมโยน
เอาระเบิดกูไหม ไปแล้ว
เอ้า
แปลกแปลกแปลก
ไปเราเราเรารอดชีวิตเราไปแต่กูปาไม่ได้ทำไงดี
แปลก
ไอ้เหี้ยไก่แดงไง
ถ้ากับไอ้ไผ่แพ้ไอ้ไผ่ปาไม่ได้
ไม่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 ไก่แดงไอ้อะอย่าพูด ไอ้อะตายตายอย่าพูดตายอย่าร้องไอ้อะ
ไม่รู้มึงแพ้มึงปาไม่ได้ก็คือแพ้ มึงแพ้เพราะมึงปาไม่ได้
ตายตายอย่าร้องตายอย่าร้องไอ้เงียบ
เหี้ยอะไรเดี๋ยวไอ้สัส
ไง เดี๋ยวได้ตายจริงๆแล้วนะ
เสียไป เสียไปสลักกัก โอ้ยมันยากเย็นเลยเนาะ อุ้ย
ก็จบ
เชี่ย กูโดนสองต่อเนี่ยของกูอ้าวที่เป็นแค่
อะไรเฮียวอยู่ชนะได้ไงวะ
Perfect Generation ว่ะโคตรโหดอะคือ God of Nothing อะ
โนติงเฮียคิดอะไรไม่ออกไอ้สัส
อยากจะพูดก็พูดเลย
อุ้ย
อ่าบาย
ชิบหายแล้ว
บาย
กี่
บอกเลยคำเดียวว่าบาย
ไอ้เหี้ย ไอ้ปามึงดูดิเหี้ยกูกระเด็นเป็นนั่งโซฟาเลยเหี้ยไอ้ปามึงเห็นกูไหม
เออ
อ่าโง่ไอ้เหี้ยกูชนะได้ไงเนี่ย
ปามึงให้ไผ่ชนะได้ไงอะเฮ้ย
มันคุยไม่ไปอ่ะกูไม่เข้าใจกัน ถ้าเป็นชีวิตจริงกูกูคง คงวิ่งไปฟาดหน้าแล้ว
ไม่ปาระเบิดเลยไอ้เหี้ยระเบิดถ้ามันจะปายากขนาดเนี้ย
เฮ้ยเขาเขาแกะได้กันหมดแล้วนะมึงไม่มี สัมมาอาชีวะหน่อยเหรอ
สัมมาชีวะ
นี่ไง
ไอ้เหี้ยใช่ไหมแล้ว
บายบาย
เอื้อ นอนเลย
ไอ้ไผ่เอ้า
เหี้ยแล้วกูฆ่ามันได้ยังไงวะเนี่ย
ระเบิดมึงกระเด็นไปหามันเอ้ากูตายด้วย
เอ้า
เอาตายหมดเลย
เอ้า
หมดห้องเลย
คือเหี้ยอะไร
ไม่ถ้าระเบิด ถ้าระเบิดคนหนึ่งโดนอีกคนหนึ่งอะแล้วอีกคนหนึ่งมันจะระเบิดได้เลยเว้ยเหมือนสลักหลุดไปแล้วอะ
ตอนแรกขนาดกูหลุดไปแล้วไอ้เหี้ยกูตายก็ไอ้สัตว์
อ่ะแต่กูได้วินนะ ไม่ก็มึงตายแล้วระเบิดมึงก็หลุดมือไง ก็คือกูกอดอะกอดโนกอดโนเป
ก็โนพนมเปญอะนะ
ฟักกิ้งโนหยุดหุบปากไป
เรียบร้อยแปลกๆตึ้ม บ๊ายบาย เอากูไม่ตายเอ้า
อู้
ทำไมทำไมกูไม่ตาย
กูไม่รู้กูมันโดนตายได้ไง
แล้วทำไมกูไม่ทำไมกูไม่ตาย
ไอ้เหี้ยมันโปรวะไอ้ฟิวว่ามันโปรวะดูดิเก้าอี้ลอยได้อะเห็นปะ
เดี๋ยวก็ตายแล้ว เอาไม่ตาย ดูดิมันกลางอากาศเพื่อน
ไอ้เหี้ยมันโปรแกรมโกงไอ้สัส
กูกูมีพลัง
report reporter
เออ
ไอ้นี่ไงห้าห้าบาท
report ไม่พูดไอ้เหี้ยใช้โปรไอ้สัสเกมโง่อย่างงี้ใช้โปรอีกโอ้ยเหี้ย
กูไม่โคตรเก่งเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยใช้โปรร้องเก่งไอ้เหี้ยงงนะ
กูว่ากูเก่งเกินอ่ะกูไม่มีวันตายงง
เออ
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
อุ้ยทำไมมือกูอุ๊
บาย
ไปไหนแล้ววะ
กูนอนหลับใต้ตีนแล้ว
อ้าว
ไอ้ไผ่ลูกต่อไประเบิดนะระวังระเบิดนะ
กู
bye bye ไผ่ bye bye รอนะ bye bye ตะ
เอาไม่ ออกเอาไม่ออกเออไอ้เหี้ยไม่มันเอาออกยากจังวะ
ไผ่ bye bye ไผ่ bye bye
มึงคนเดียวเลยเอาไม่ออกเนี่ย
ไผ่ bye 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 ไผ่
ไอ้เหี้ยไม่ออกมืดกูไม่ออก
อะไรอะไผ่ กูซ้อนเงี้ยวแล้วนะ
ทำไมมันเอาออกยากจังวะ ทำไมมันเอาออกยาก
ซ้อนน้ำเงี้ยวแล้วนะ
ทำไมมันเอาออกยากจังวะ
ไม่จับแล้วมึงเขย่าเขย่าดิจับแล้วเขย่าไม่ต้องไม่ต้องเอานิ้วสอดไปอะเขย่าเขย่า
อ่า อ่า
จับระเบิดแล้วเขย่าเขย่าพอกดที่ขวาเขย่าไปเขย่ามาก็หลุดแล้วสลักมันหลุดง่าย
ไหนไม่เห็นจะหลุดง่ายเลย
คลิกขวาเขย่าไปคลิกเขย่ามาดิ
อ้าตายบายตุ้ม
<laughs> บอกแล้วว่ามันหลุดง่ายเพื่อน
มันใช้โปรไอ้เหี้ยมันอยากให้หลุดตอนไหนก็หลุดได้ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ยมึงหลอดกาวนะ
เออมันเห็นเห็นอยู่ไอ้เหี้ยใช้โปรไอ้สัส
ไอ้คิวหนึ่งตายห้าเฮ้ยคิวหนึ่งตายห้าเฮ้ยคิวหนึ่งตายห้าเฮ้ย
ไอ้เหี้ยพลังโปรแกรมโกงนี่มันเหี้ยจริง อ้าวระเบิดไปไหนอ่ะ
เอา
เออ ไม่โดนใครเลย ไอ้เหี้ยพี่มึงปาไปไหนอ่ะ
ดิหลุดดิ ดิ
เออ
เอ้าไม่ตาย
ว้าวสอง เรียบร้อยปาล์มตายเองไหมน่ะบาย
ไอ้
ตุ้ม
บ๊ายบายปั๊ม บ๊ายบายปั๊ม
ยังยัง ยังยัง
เอ้ามันยังไม่ได้เกะเลยไม่ได้เกะสลักเลย
ยังไม่ถึงคาดยังไม่ถึงคาดใจเย็น
เอ้าสลักหลุดแล้วนะ
ทำไม มึงเลี้ยงสลักเหรอมึงเลี้ยงลูกบอลเหรอ
ไอ้ไอ้ปามึงโยนมาให้กูเดี๋ยวกูไปปาใส่มันเองเอามาโยนมา
อ้าว
อุ๊ย
อ้าวบายบาย
เดี๋ยว
อาบาด เอ้า
กู
อ้าวอ้าว
กูไม่ตาย
เอ้ยเผา
กูไม่ตาย
ไก่เผาไก่ขาวจงเจริญนี่อ่ะเผาไก่ขาวจงเจริญ
โอ้
กูไม่ตายแต่ไอ้ไอ้ฟิวตาย
มันมันเป็นเพราะ
มันโป
มันโปรแกรมโก
เหี้ยอะไรอ่ะเอ้า
โปรแกรมโกงไง
งง
อ่ะไอ้เหี้ยเห็นเห็นกันอยู่ใช่ไหม
กูรู้แล้วทำไมกูถึงไม่ตายกูแบมือไง
ทำไม
เนี่ยแบมือไง มันรับแรงกระแทกไม่ตายเลย
เกี่ยวอ่ะ
เถอะ
ลองสักทีดิฟิว
เกี่ยว เออ มึงอย่าเพิ่งปาใส่กูดีไป
เอ้าไปไหนวะ
อุ้ย
แบมือ
ปาใส่กันเอง เฮ้ย ไอ้เหี้ยปามันโปรป่ะไอ้วิวมึงเห็นป่ะมันโปรไอ้เหี้ยเมื่อกี้โดนเต็ม
<laughs>
ใช่
เต็มลูกไอ้ฟิวอะ
คนโป
โดนเต็มเต็มไอ้เหี้ยไม่เป็นไร
ไอ้ฟิว ลูกไอ้ฟิวลูกไอ้ฟิวไปตรงมือกันนะเป็นลูกก
ไม่ไมู่ไม่ไม่มันมึงอมตะก็บอก
อันมึงเอามึงโยนมาให้กูโยนใส่กูดิอะ
มึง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 ปิดแท็บก่อนไปปิดอมตะก่อน เออ
ไม่มีไม่มีไม่มี เนี่ยเป็นไง ระยะขนาดนี้กูน่าจะตายอะไร
ปาบายไอ้เหี้ยวิว
ไปกูไปด้วย
ไอ้วิวปา
What the fuck
ว่าเจอปิดโปรอ่ะเพื่อนมึงปิดโปรแล้วเหรอ
ปิดโปรทำให้กูตาย
ไม่ได้ปีดกูไม่มีโปรไอ้เหี้ย
คือมันระเบิดป่วยแรงระเบิดทำไอ้นี่หลุดพอดีเลยเฮียแล้วกูก็โยนไม่ทัน
สลักหลุดไอ้อะไรมึงไอ้วิวกำลังตกใจไอ้เหี้ยแม่งระเบิดหลุดมือ
ไม่ดีแน่ๆเลย
เอาโยนไปไหนอะ
โดนตัวเอง เอากูชนะได้ไงนะ ปาใส่ตัวเองกันหมด What the fuck
เหี้ย เนี่ย
เกมนี้ทำให้รู้ว่าการอยู่นิ่งๆนี่แหละเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดแล้ว
ดีที่สุด
การอยู่นิ่งๆไม่ต้องทำอะไร
คิด การคิดร้ายทำให้ทุกคนตัวเองตาย
เราควรอยู่นิ่งๆกันเถอะครับ
ไอ้เหี้ยกูกูไม่ได้ทำควยเลยนะ
มาเรามาอยู่นิ่งๆกัน การหวังจะฆ่าคนอื่นอาจจะทำให้ตัวเองตกอยู่ในสภาวะลำบาก เราควรอยู่นิ่งๆกันเถอะครับ
อ้าวระเบิดกูจะไปไหนล่ะ
อุ้ยระเบิดกูไปแล้ว อ้าวระเบิดกูไปแล้วอะใครปาระเบิดให้กูระเบิดทีดิ
ไอ้โชครับ
มา ไม่ทันแล้วล่ะไม่ทันแล้วล่ะมั้ง
ทำไมอ่ะ
กูตายแล้วล่ะมั้ง
อ้าวระเบิด ตุ่ม
ไม่ได้ตายอ่ะ
เอ้า ไม่เห็นระเบิดเลย
restart ระเบิดกันยิงไม่ถึง ระเบิดหมดแล้วไอ้กูปาไปบอกกูปาไปไกลเกินยังไม่โดนใครเลย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ได้เลย
เป็นเกมไหม
อืมเอาดิ
เราก็ไปนอนไหม
เล่นอะไรดี เฮ้ยอย่านอนเลยบ้านไอ้ไผ่จะไป
เออ ต้อง
บายบายบายตู้ อ้าวกูไม่ตายเอ้า
เอ้า เอ้าแล้วทำไมกูเป็นเฮียอะไรกูโดนตลอดเลยกูอยู่ศูนย์กลางเหรอ
กูก็ไม่ตาย
กูอยู่จุดศูนย์กลางเหรอ
กูก็ไม่ตายมันก็เต็มเต็มหน้าเลย
แล้ว เผาไก่จงเจริญ
เคี้ยไผ่มันหล่นโบตามกูแล้วไอ้โชค ตาท้ายปะใคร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 ตายคือสถุนอัปรีตลอดชาติ
โอเค
เอา
อ่ะไปไอ้ปาล์มตาย
เอา ระเบิดไปนู่นแล้ว
ถูก เอา ตายไปแล้วหนึ่ง
ฟิลสถุนอัปรีตลอด
เอาอะไรกูก็อยู่นิ่งๆกูก็อยู่นิ่งๆของกูกูตายได้ยังไงก่อน
ไอ้ฟิล ไอ้ฟิลสถุนอัปรีตลอดชาติไอ้ฟิล
เอาอะไรปาล์มของไอ้ปาล์มไม่ระเบิดเนี่ย หนึ่งนาทีตลอดชาติ
ออกออกที่อะไรนี่อะไรอะหรือว่าพัก
ไปไปนอนไปเหี้ย
พักผ่อนไหม
เออ
นอน